วิทยุถามก็ด้วยเด้อ ส่งมาพี่นง นั่นแหละเดี๋ยวเขาคุยกัน อ้าวคุยกัน เจ้าหน้าที่ป้องกันจากเทศบาลครับเกษียณราชการกลับมาบ้านเกิด แต่ถ้ามาก่อนนะขนาดจิ้งหรีดแข่งกันยังเล่น พี่น้องผม ก็ว่างแล้วไม่รู้จะทำอะไร ทีมงานของวิจักรเย็นเย็นกุหลาบสีแดงแห่งสายน้ำก็คัดตัวจริงๆลงไป ส่วนสจวิจักรผมไว้ก็บอกว่าตัวจริงชัดเจนและคู่นี้ เขาวงนาวานั้นถือว่าเมืองกาฬสินธุ์ไอ้หนุ่มเมืองน้ำดำ หรือว่าเป็นฉายา ว่า ไอ้หนุ่มเมืองน้ำดำกาฬสินธุ์
ทางตอกทางตอก